เจ้าลืมอายแล้วแม่นบอกเจ้าสิหูบอกว่าอายคนนี้ยังคิดเธอในทุกคำคืนไอ้นั่นนงมองเบื้องฟ้ายังเห็นแต่าภาพแก้วตาในวันที่สองหฮายังหากานโอโ้อโอโอแต่ว่า ตอนนี้โตเจ้านั้นมีคนใหม่แล้วออ้คงได้แค่วางว่าเขาจะกลับมาเป็นคือเกา่าถ้าหากวันใดเขาเห็ดให้เจ้านั้นมีน้ำตาออ้คนนี้นินามันยังคงคอยทาให้เจ้านั้นกลับมาอาดีตเก่าๆเหล่านั้น ไอโบเคยเจ้าหัวซาแต่ว่าตอนนี้เจ้านั้นเป็นของไอเดือกาดาแม่เรื่องเล่าที่ผ่านมาเจ้านั้นเคยผ่านไยตัวไอโบสนใจขอแค่เพียงสองเฮานั้นหักกันตลอดไป